ปุ๊กปิ๊กเป็นคนที่ชอบใส่สายเดี่ยวเสื้อแขนกุดเวลาใส่เนี่ยเพื่อนก็ชอบทักว่าเฮ้ยทำไมแขนเธอใหญ่จังเลยก็เลยทำให้สูญเสียความมั่นใจอะค่ะหลังทำเพื่อนทักเยอะมาก
ทักเยอะมาก
ศศิมนพงษ์วณีนะคะชื่อเล่นชื่อปุ๊กปิ๊กค่ะเคยทำศัลยกรรมดูดไขมันต้นแขนกับคุณหมอเหมยตอนนี้ก็ครบ6 เดือนแล้วนะคะ รู้จักกับคุณหมอนะคะผ่านทางเพจ Facebook อะค่ะพอดีว่าเล่นโทรศัพท์แล้วก็เห็นว่ารีวิวเนี่ยมีมากมายนะคะแล้วก็ดูค่อนข้างน่าสนใจก็เลยลองตัดสินใจเข้ามาปรึกษากับทางคลินิกดูอะค่ะ ปุ๊กปิ๊กเป็นคนที่ชอบใส่สายเดี่ยวเสื้อแขนกุดเวลาใส่เนี่ยเพื่อนก็ชอบทักว่าเฮ้ยทำไมแขนเธอใหญ่จังเลยก็เลยทำให้สูญเสียความมั่นใจอะค่ะเลยตัดสินใจที่จะดูดไขมันค่ะ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากกังวลมากแต่พอมาเจอคุณหมอค่ะคุณหมอใจดีมากให้คำปรึกษาดีมากๆนะคะ ทำให้ปิ๊กเนี่ยคลายความกังวลลงไปได้เยอะแล้วก็บรรยากาศในห้องผ่าตัดค่อนข้างมีความเป็นกันเองอุปกรณ์ก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะดูมีความน่าเชื่อถือ หลังทำเพื่อนทักเยอะมาก
ทักเยอะมาก
เพื่อนว้าวมากว่าเฮ้ยทำไมแกไปทำอะไรมาแขนเล็กลงมากและเวลาปิ๊กใส่เสื้อผ้าใส่เดี่ยวคือปิ๊กมั่นใจมากขึ้น ขอบคุณคุณหมอเหมยมากๆนะคะที่บริการอย่างดีนะคะมีการติดตามผลคนไข้ตลอดแล้วก็ฝีมือของคุณหมอดีมากๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กังวลเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินต้นแขนใหญ่นะคะแนะนำค่ะลองเข้ามาปรึกษากับคุณหมอดูก่อนได้นะคะเพราะว่าคุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีมากนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ